รูปร่างแล้วก็อาวุธมวยวงในก็ เพชรมนตรีแล้วครับเดินขยับเข้าหาเลยนะครับดูว่าน่าจะมีอัดฉีดมาแล้วด้วยเพชรมนตรียกนี้ออกไปนี่มีแข้งขวานำทางไปก่อนแล้วก็จับปล้ำในดูนะครับเบียดวงในนี่เวลาจับจับดีนะครับเจริญเกียรติก็ต้องพยายามจะล็อกล่างนะครับไม่ให้ยศเพชรมนตรีนี่ตีได้ถนัดครับ
แม่ยกกว่าๆเกมผ่านไปนี่หลายคนมองว่าอาจจะเป็นเกมสั้นๆครับแต่ว่ามาถึงตรงนี้ครับทางด้านของเพชรมนตรีนี่แสดงให้เห็นแล้วครับดูครับ แม่โดนเตะเจาะยางไปไม่มีผลแล้วครับแค่สะดุ้งครับแสบๆคันๆแต่ดูครับเดินจับในได้ครับกดแล้วก็เด้งตีเข้าไปแต่ว่าโดนแม่จังหวะนี้ครับเจริญเกียรติใช้เหลี่ยมครับนิดเดียวครับกระตุกมาครับได้เปรียบเลย
โอ้โหไม่ธรรมดาครับเมื่อสักครู่ครับพริบตาเดียวเลยครับ แกไม่ได้มีความแข็งแรงอย่างเดียวครับมีเหลี่ยมด้วยนะครับทางด้านของเจริญเกียรติครับ จังหวะนี้อ้าวต่างคนต่างล็อกครับต่างคนต่างล็อกครับ ตีไม่ตีครับตีไม่ตีครับโอ้โหแม่ยังวัดกำลังครับตีไม่ถนัดเท่าไหร่ครับ
ดู ดูแล้วมาทรงนี้นี่เข่าอาชีพแน่เพชรมนตรีพยายามจะเบียดเข้าไปปล้ำในอย่างเดียวนอกนี่ไม่สนแล้วนะครับล็อกได้นี่พอเด้งตีนี่เสียงเชียร์ก็หึมเลยครับเจริญเกียรติก็พยายามจะไล่แขนล็อกแขนไม่ยอมนะครับตีสู้
อืม เอา
มีคนแตกยังไม่ติดมีคนแตกก็ยังเห็นบอกว่ามีคนแตกแล้ว
มีไหม
ช่วยดูหน่อย
มีไหมเดี๋ยวดูก่อนเอานะครับเดินต่อเนื่องครับ ทางด้านของเพชรมนตรีลุยเข้าไป เข่าล้วนๆครับยกนี้ครับ เล่นของแหลมอย่างเดียวครับโหดูจังหวะทั้งสองคนเกร็งตัวครับแหมครับไล่แขนโก่งตัวใส่กันนี่โอ้โหกล้ามเนื้อหน้าท้องทั้งสองคนนี่แน่นมากครับบังลี
เรียกว่าคู่นี้นี่ถูกคู่เลยนะครับดูวงในจังหวะการล็อกโอ้โหเวลาล็อกล็อกได้ล็อกได้เหนียวจริงๆนะครับเจริญเกียรติ
โน้ม โน้มกิ่งฟ้าอ้าวนี่ไง
เอาเอาแล้วครับ
นี่ไง
หัวคิ้วแตกแล้วครับเพชรมนตรีเบียดเข้าไป เบียดเข้าไปมีทั้งศอกทั้งเข่าตอนนี้เร่งมาแล้วนะครับเจริญเกียรติโอ้ยเพชรมนตรีนี่ก็โต้คืนไม่ยอมเสียเปรียบเลยนะครับ
เอา โอ้ย
เถียงคำไม่ตกฟากทั้งคู่ครับเอาสับศอกไปสับศอกไปเอาตีคืนมาดูครับดูครับเข้าที่สามเหลี่ยมแล้วตีซ้ายตีขวาครับจับแยกก่อนโอ้โห
เอาละครับเดินต่อครับทางด้านของเจริญเกียรติครับแบบนี้เขาเรียกว่าบ้าเลือดแล้วก็เลือดขึ้นหน้าของจริงแล้วเอาขวางหน้าครับเจริญเกียรติแต่ว่าทางด้านของเพชรมนตรีไม่สนแล้วครับล็อกแล้วก็เด้งตีไปเรื่อยเจริญเกียรติเบียดเข้าไปครับพยายามจะมีศอกมาแจมครับแต่ว่าดูครับเกมนี้เป็นเกมเข่าล้วนๆครับปลายยกที่สาม
โอ้โหเบียดกันสนุกเลยเพชรมนตรีนี่วงในนี่เวลาจับได้นี่เด้งตีสวยๆนะครับแต่ตอนนี้มาโดนเกี่ยวโดนแทงอีกแล้วนะครับโอ้โห
แตกทั้งคู่ไหมพี่แตกทั้งคู่ไหม ดูมันแตกทั้งคู่แล้วนะ
เหมือนจะอ้าวโอเคถูกต้องครับทั้งคู่ครับเจริญเกียรตินี่ด้านซ้ายครับ
เออ
บริเวณขอบตาข้างๆนั่นนะครับ เอาใหม่จังหวะนี้ครับ
ตีได้ตีไปนะครับแต่ว่าอย่ายุบอย่าโยนนะครับเจริญเกียรติบอกเพราะเขานี่โต้เจ็บๆทุกดอกอยู่แล้วดูครับโอ้โหสู้ยิบตาเหมือนกันเพชรมนตรีนี่ไม่สนดูจังหวะการตีการขวางโอ้โห หนังชีวิตแน่ครับคู่นี้เรียนมวยกันมาแล้วครับ
อ่า
โอ้โห ถอนรากถอนโคน
แม่ต่อหน้าต่อตาเลยครับอ้าวจังหวะนี้ครับตีเข่าขวามาครับเพชรมนตรีตีขวาเหน็บเข้าไปเจริญเกียรติก็ตีคืนเหมือนกันครับ โอ้แขนอีกข้างกดไว้ส่วนแขนอีกข้างโดนหนีบเอาไว้ครับ
โอ้โหคู่นี้
ลุยกันต่อ
ศอกนี่ก็เบียดกันเลยไม่รู้ใครจะตีใครแล้วนะครับแตกด้วยกันทั้งคู่ตอนนี้ นี่แหละครับจังหวะโอ้โหมาเด้งตีแบบนี้นี่ชัดเจนครับเพชรมนตรีเอาต้องเดินต้องเบียด ดูนะครับเจริญเกียรติก็ไม่ยอมเวลาล็อกนี่เขาล็อกดีนะครับแต่ว่ายังตีได้ไม่ถนัดเหมือนกันเพราะว่าเพชรมนตรีนี่มีไล่แขนแล้วก็มีเถียงมีโต้ตลอดครับ
เดินบี้เดินเบียดติดหายใจรดต้นคอแล้วครับทางด้านของเพชรมนตรีครับ เจริญเกียรติเองก็ไม่ยอมเสียเปรียบในทุกๆจังหวะแล้วครับมีโต้มีเถียงมีทอนคืนตลอดครับเอาเดินต่อครับเพชรมนตรีแข้งขวาของเจริญเกียรติเอามีหมัดครับเดินเข้าไปจูบศอกดีว่าไม่จังเท่าไหร่อ่ะดูนายครับพยายามจะเด้งตีครับแหมจังหวะนี้ไม่ถนัดใกล้เชือกกรรมการแยกก่อน
โอ้ในตอนในดูเกมของ เจริญเกียรตินี่อึดอัดเลยครับเพราะเล็กกว่าครับ แต่ดูนอกต่อนอกครับ แข้งขวาไปครับ ตีเข่าขวา แล้วแหม่ ไปลงเอวซะแล้วอ้าว
เอาเรียกว่าตีได้เรื่อยนะครับตีได้ทั้งคู่นะครับตีได้ทุกท่าด้วยกันเหมือนกันมาดูกันตอนนี้พยายามเบียดเข้าไปชนเข้าไปปั้มตีโอ้โหพอเสียงเชียร์นะครับดังจริงๆเพชรมนตรีเวลาเด้งตีได้เจริญเกียรติก็ไล่แขนแล้วก็แทงสู้เหมือนกันไม่ยอมเสียเปรียบเลยครับวงนอกก็มีแข้งขวามีหมัดมีศอกแทบจะวิ่งไล่แล้วครับตอนนี้เพชรมนตรีเบียดเข้าไปตีโอ้โหบรรยากาศในเวทีนี้อยากให้แฟนมวยเห็นจริงๆเนี่ยคึกคักมากๆครับ
โอ้โหดูครับแรงเหลือเกินครับในช่วงนาทีสุดท้ายของยกที่สี่ครับทางด้านของเพชรมนตรีโอ้โห แม่เดินเพลินๆครับโดนถอนหน้าถอนโคนอีกแล้วครับเอาลุยต่อครับเพชรมนตรีเบียดเข้าไปแข้งขวาของเจริญเกียรติครับดูในจับในได้ตีได้ไหมเพชรมนตรี แม่ตีไม่ถนัดทั้งคู่ครับกรรมการเหนื่อยอีกแล้วครับแยกออกมาก่อน
กำลังจะบอกเลยครับว่าวงในต่อวงในเนี่ยแหมดูเพชรมนตรีดูแหมภาษีเหลี่ยมกว่าหน่อยๆครับแต่ลูกของเจริญเจริญเกียรตินะครับมีลูกปัดขามีลูกหักทิ้งอะครับ แหมพอ เพชรมนตรีจะมาจะมาเมื่อสักครู่ก็ไปโดนปัดทิ้งอีกครับ อ่ะ
พอเบียดกันไปแล้วนี่ตอนนี้เริ่มจะเห็นความแข็งแรงนะครับเจริญเกียรติวงในเริ่มจะล็อกได้โอ้โหเพชรมนตรีก็พยายามจะฮึดเหมือนกันแต่ดูจังหวะการล็อกเนี่ยพอล็อกเหนียวล็อกแน่นเนี่ยทำให้เพชรมนตรีเนี่ยตีได้ไม่ถนัดครับ
เออพอเสียสีไปแล้วเห็นเลยนะครับว่าเพชรมนตรีเนี่ยเริ่มจะแผ่วลงไปแล้วก็ช้าลงไปครับเอาตีขวาเหน็บไปครับพี่ติ๊บ
ครับยัง วนกันอยู่วงในเนี่ยแหละครับเข่าอย่างเดียวเข่าล้วนๆครับไม่มีอย่างอื่นผสมแล้วครับมีศอกแจมนิดหน่อยแข้งซ้ายไปครับเพชรมนตรีเบียดเข้าไปครับปลายยกที่สี่เด้งตีขวาไปที ทางด้านของแม่ทางด้านของเจริญเกียรติยังไงครับแม่จังหวะนี้โดนดันเข้ามุมครับแต่ว่าทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันทั้งคู่แหละครับกรรมการต้องแยกอีกครั้งหนึ่ง
คู่นี้นี่ชกกันสมศักดิ์ศรีเลยนะครับสี่ยกนี่แลกกันไม่มีหยุดทั้งแข้งทั้งเข่าทั้งวงนอกยกนี้
เพชรมนตรีเนี่ย
ทางทีมงานของเพชรมนตรีนี่บอกให้เดินต่อยหมัดฟันศอกไปเลยนะครับไม่สนเบียดเข้าไปอัดฉีดเอาไหมหนึ่งแสนบาทครับโอ้โหแต่ว่าดูวงในพยายามจะสู้ยิบตาแล้วนะครับเพชรมนตรีนี่แต่ว่าความแข็งแรงความแข็งแกร่ง วันนี้มาดีเหลือเกินเจริญเกียรติ
ลุยต่อครับเพชรมนตรี ยังมีหวังยังมีลุ้นยังมีโอกาสแล้วก็ยังมีหนทางแล้วครับถ้ายังไม่ยอมครับดูครับยังเดินต่อเนื่องครับ
ขอได้ไหมหมัดเดียวเองขอหน่อยเถอะขอได้ไหมครับแต่ว่าเจริญเกียรติดูว่าแหมไม่ให้ครับกอดไว้ครับ
ออกมาเล่นเป็นมวยฝีมือไปแล้วนะครับยกนี้เจริญเกียรติโอ้จังหวะดักถีบดักต่อยดักเตะแต่ไม่สนเพชรมนตรีเวลายังเหลือนี่ก็ยังมีฮึดนะครับ ทั้งศอกทั้งหมัดนี่ต้องงัดออกมาใช้แล้วนะครับเงินอัดฉีดหนึ่งแสนรออยู่
สู้กันจนแบบแหมมีแผลมีตำหนิทั้งคู่ครับคู่นี้ครับ เต็มที่เต็มถังเลยครับ แต่สถานการณ์ตอนนี้บีบให้เพชรมนตรีต้องเดินครับ แต่ว่าเจริญเกียรติตอนนี้เริ่มเริ่มจะแหมรังเกียจเพื่อนแล้วครับไม่อยากให้เข้าใกล้ครับมีถีบเอาไว้มีเตะเอาไว้ครับ
โอ้ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีด้วยกันทั้งคู่นะครับสู้กันอย่างสมศักดิ์ศรีแพ้ชนะถือว่าเกมกีฬานะครับแต่เรียกว่าทั้งคู่นั้นหัวจิตหัวใจนี่สอบผ่านด้วยกัน มาดูกันนะครับว่าเวลาที่เหลืออีกหนึ่งนาทีครึ่งจะเป็นอย่างไรนะครับ
ในก่อนหน้านี้เกมในช่วงกลางๆก็ทำได้สวยนะครับเกมของเพชรมนตรีพอในต่อในนี่แหมเจริญเกียรติแกเอาหน้าไปซุกตรงแหมเกือบเกือบจะถึงจักรแล้ครับแต่พอปะทะไปแล้วยืดเยื้อไปแล้วดูว่าแข็งกว่าเห็นเลยนะครับนี่ครับ ลูกศิษย์ของบุญลานามวยไทยครับแข็งจริงๆครับแล้วไม่แผ่วให้เห็นด้วย
ลื่นครับเจริญเกียรติ เพชรมนตรียังไม่หยุดครับเหลืออีกห้าสิบวินาทีก็ยังพอมีลุ้นแหละครับ แม่แต่ว่าด้วยสภาพครับ
เรียกว่าเร่งจนก๊อกสุดท้ายแล้วแหละครับพยายามต่อยท้องต่อยหน้าเบียดเข้าไปตอนนี้ดูว่าสงครามนี่ส่งสัญญาณกันแล้วนะครับสงบศึกแตะนวมไปแล้วเพชรมนตรี ทำหน้าที่ได้ดีนะครับเพราะสี่ยกที่ผ่านมานี้ก็ออกอาวุธกันเรียกว่าโอ้โห ประทับใจแฟนมวยในเวทีนะครับเสียงเชียร์นี่ก็หึมไปหมด ปะทะกันไปทีต่อทีนี่แหละครับออกอาการยุบย่นให้เห็น คนที่แข็งแรงกว่าแกร่งกว่าก็เป็นผู้ชนะนะครับแต่เดี๋ยวเรา มาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการของกรรมการทั้งสามท่านนะครับ เอาละครับกรรมการก็เดินเก็บใบคะแนนนะครับแล้วหันไปชูมือให้ กับทางด้านของเจริญเกียรติบุญลานนามวยไทย เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปอย่างสนุกดูเดือดขาดลอยท้ายๆครับคู่นี้